บายดีนะครับพันดรอยแซนครับเดี๋ยวมาสรุปงานเปิดตัว Nothing Phone 3 ครับสมาร์ทโฟนสุดอินดี้ที่หลายคนรอคอยกัน รวมถึงครั้งนี้ครับมีการเปิดตัวสินค้าใหม่อย่างหูฟังนะครับ Over Ear อย่าง Nothing Headphone 1 ด้วยครับ นี่คือหน้าตาแล้วก็ดีไซน์ของ Nothing Phone 3 ครับที่บอกว่าทุกครั้งที่เปิดตัวรุ่นใหม่ก็จะมีความแปลกความแหวกไม่เหมือนใครครับอันนี้ก็มีการปรับดีไซน์ครั้งใหญ่ด้วย
Scale,
แต่ก่อนจะไปดู เรื่องของตัว
we're the only ones to have done so in the last 10 years.
สมาร์ทโฟนครับเดี๋ยวมา ฟังข่าวเปิดครับผู้ก่อตั้ง Nothing
Looking back, there's three things that I'm most proud of.
ที่ออกมาพูดถึงการเดินทาง 4 ปีของบริษัทนะครับว่าตัวแบรนด์เองเนี่ยมีความสำเร็จมากน้อยแค่ไหน การสร้างเอกลักษณ์ของแบรนด์แล้วก็ชุมชนผู้ใช้งานที่แข็งแกร่งนะครับเช่นเดียวกับงานออกแบบที่โดดเด่นครับ Nothing พิสูจน์มาแล้วด้วย
I think chapter two will be about scale and innovation. On scale, we've grown pretty quickly, and
ซึ่งในงาน เปิดตัวครั้งนี้ครับเขามองว่านี่คือ
we have
Chapter 2 ครับหรือบทที่ 2 ของทาง Nothing ครับที่กำลังจะเพิ่มอีก 2 เรื่องก็คือขนาดก็คืออยากให้ตัวของ Market ของ Nothing นั้นกว้างขึ้น เพราะเรียกว่าต้องการกลุ่มผู้ใช้งานที่เยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับผมเช่นเดียวกับเรื่องของนวัตกรรมที่ยังคงพัฒนาอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ และเขาต้องการโฟกัสไปที่ 3 ส่วนด้วยกันนะครับ อย่างแรกคือการผสมผสานระหว่างฮาร์ดแวร์กับซอฟต์แวร์ครับ โดยจะเพิ่มทีมของฝั่งซอฟต์แวร์ OS เนี่ยเป็น 2 เท่า เพื่อให้สามารถทำงานแล้วก็อัปเดตได้อย่างต่อเนื่อง อันที่ 2 คือเรื่องของความใกล้ชิดกับชุมชนครับ ก็คือจะมีกลุ่ม community ที่เป็นผู้ใช้งาน Nothing มาช่วยแชร์ feedback แล้วก็มาเป็นพลังขับดันตัวของ community ด้วย อย่างที่ 3 คือเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ครับ Nothing บอกว่าผลิตภัณฑ์ของทางเขาเนี่ยต้องทำให้ผู้ใช้งานครับเอาไอเดียมาต่อยอด เป็นความคิดสร้างสรรค์เป็นงานจริงออกมาได้ และนี่คือ Nothing Phone 3 ครับที่ยังคงเอกลักษณ์การออกแบบที่โปร่งใสนะครับและมีไฟ Glyph Interface ด้วย แต่ก็มีการปรับปรุงดีไซน์ให้ดูเรียบง่ายขึ้น และก็รูปแบบการใช้งานที่สมเหตุสมผลมากขึ้นนะครับ ซึ่งจุดนี้ก็ได้แรงบันดาลใจจากโจโคลัมโบนะครับ จุดเด่นหลักๆของ Nothing Phone 3 ครับ อย่างแรกก็คือดีไซน์กล้องที่มันจะดูแหวกแปลกแนวไปนิดนึงครับ แต่รุ่นนี้คือมาพร้อมกับกล้องหลัง 3 ตัว ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล พร้อมกับระบบ True Lens Engine 4 นะครับ และส่วนของ ISP นะครับที่ขับเคลื่อนโดย Snapdragon 8s Gen 4 เพื่อยกระดับคุณภาพกล้องครับให้สู้กับบรรดาเรือธง flagship ค่ายอื่นๆได้ แล้วก็ยังมีฟีเจอร์ใหม่ๆ อย่างตัว Camera Preset นะครับที่ร่วมมือกับช่างภาพมืออาชีพ เพื่อให้ Mood and Tone ของกล้อง Nothing นะครับมีความโดดเด่นและก็แตกต่าง โดยตัวกล้องหลักครับความละเอียด 50 ล้านพิกเซลรับแสง f 1.68 นะครับผม Ultra Wide 50 ล้านพิกเซล มุมกว้าง 114 องศา และตัวกล้อง telephoto 50 ล้านพิกเซลเช่นเดียวกันนะครับรับแสง f 2.68 ครับซูม optical 3 เท่า แล้วก็ซูมไกลสุดนะครับอยู่ที่ 60 เท่า ส่วนตัวกล้องหน้าเซลฟี่ก็ 50 ล้านพิกเซลครับ ตัวเครื่องก็มาพร้อมกับลำโพงคู่สเตอริโอด้วย หน้าจอของ Nothing Phone 3 ครับขนาด 6.67 นิ้ว ความละเอียด 1260 x 2800 ครับ ความสว่าง 800 nit แล้วก็สว่างสูงสุดเร่งได้ 4,500 nit ครับ refresh rate สูงสุดที่ 120 เฮิรตซ์แบตเตอรี่ความจุ 5,150 มิลลิแอมป์ครับรองรับการชาร์จไว 65 วัตต์ และก็ชาร์จไร้สายที่ 15 วัตต์ ส่วนของ Glyph Interface นะครับ ตอนนี้ถูกพัฒนาจนมาเป็น Glyph Matrix แล้ว เพื่อจะได้แสดงข้อมูลได้มากขึ้น และก็เป็นครั้งแรกที่มันจะมีทั้ง Input และ Output ก็คือสามารถใช้เป็นภาพเวลาถ่ายเซลฟี่ได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีการเพิ่มตัว Glyph Button ขึ้นมา เพื่อให้สามารถสลับใช้ฟีเจอร์ต่างๆ ที่ตัวของ Glyph Matrix ได้ และก็มีตัวของ Glyph Toy ครับที่จะเป็นโปรแกรมขนาดเล็ก แล้วก็ใช้งานจากด้านหลังเครื่องได้เลยนะครับ อย่างเช่นนาฬิกาดิจิตอลนาฬิกาจับเวลา การโชว์เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ หรือจะเป็นพวกเกมเล็กๆนะครับผม โดยทางฝั่ง Nothing บอกว่าจะปล่อยตัว Glyph SDK เพื่อให้พวก Developer Community ครับสามารถจะมาสร้าง Glyph ของตัวเองได้ด้วย นอกจากนี้มีลูกเล่นที่ Glyph ด้านหลังครับก็คือสามารถจะโชว์ไฟสีแดงในระหว่างที่เราบันทึกวิดีโอได้ด้วย ส่วน Essential Space นะครับรอบนี้ก็มีการเพิ่มฟีเจอร์ใหม่เข้ามาด้วยครับ อย่างเช่น Flip to Record ก็คือแค่คว่ำโทรศัพท์ลงและแตะปุ่ม Essential Key ก็สามารถเปิดโหมดบันทึกเสียงได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถสร้างสรุปการประชุมได้ด้วย ส่วน Essential Search นะครับก็จะเป็นการค้นหาแบบ Universal เลย คือสามารถค้นหาจากตัวเครื่องได้ทั้งหมด รายชื่อข้อความไฟล์ แล้วก็หน้าจออินเทอร์เน็ตนะครับได้หมดเลย โดยตอนนี้ครับระบบของ Nothing Phone 3 ยังเป็น Nothing OS 3.5 อยู่นะครับ ส่วน Nothing OS 4.0 ที่จะมาพร้อมกับ Android 16 นั้นจะถูกเปิดตัวในช่วงปลายปีนี้นะครับ
What do you think?
มาต่อกันที่หูฟัง Nothing Headphone 1 กันนะครับ เรียกว่าเป็นอะไรที่หลายๆคนเห็นแล้วก็โอ้โหอยากลองสัมผัสกัน เพราะดีไซน์นั้นก็ยังเป็นเอกลักษณ์ของทางค่ายนะครับ มีความ transparency ครับ โปร่งใส เห็นโครงสร้างภายในอย่างเช่นพวกบอร์ด PCB แบตเตอรี่ และส่วนของอะคูสติกอย่างชัดเจน ขับเสียงด้วย Dynamic Driver ขนาดใหญ่ 40 มิลลิเมตรครับ ตัว Diaphragm นั้นชุบนิกเกิลมา เพิ่มความคมชัดและเป็นธรรมชาติในทุกย่านเสียง ครอบคลุมความถี่แต่ 20 เฮิรตซ์ถึง 40 กิโลเฮิรตซ์ตัวโครงสร้างวัสดุนั้นเป็นอลูมิเนียมครับ เสริมด้วยพลาสติกบางส่วน Nothing บอกว่าการออกแบบเนี่ยคิดมาอย่างพิถีพิถันในทุกจุดครับ ทั้งเรื่องความสวยงาม ความทนทาน โดยที่น้ำหนักรวมนั้นต้องไม่หนักไม่เบาจนเกินไป เพื่อจะได้ใส่ได้สบายๆนะครับ มาพร้อมกับระบบตัดเสียง ANC แล้วก็ทำงานแบบ Adaptive Real Time ด้วยนะครับ และก็ยังมีระบบ Spatial Audio นะครับในการสร้างประสบการณ์เสียงที่สมจริงนะครับ นอกจากปุ่มในการควบคุมเรื่องของการฟังเพลง และยังมีตัวของ Channel Hop Key หรือว่า Capture Button นะครับที่สามารถใช้เป็นปุ่ม Essential Space นะครับคู่กับสมาร์ทโฟนได้ โดยตัวแบตเตอรี่นั้นสามารถใช้งานได้ถึง 80 ชั่วโมงนะครับ แต่นี่คือต้องปิด ANC เนาะ ถ้าเกิดต้องเป็นการเปิด ANC ก็ยังถือว่ายาวอยู่ครับ 35 ชั่วโมง จากเห็นครับผมว่างานนี้คุณหวายได้ไปร่วมงานเปิดตัวที่อังกฤษด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นการันตีได้เลยว่าอีกไม่นานนะครับ Nothing Phone 3 จะวางขายในบ้านเราแน่นอน รวมถึงตัวของ Headphone 1 ด้วยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ใครมีคำถามข้อสงสัยตรงไหนครับอยากรู้เพิ่มเติม คอมเมนต์ทิ้งไว้ก่อนได้เผื่อคุณหวายจะมาช่วยตอบให้นะครับผมเช่นเดียวกับครับถ้าเกิดอยากติดตามเรื่องของรีวิว gadget ไอทีต่างๆ สมาร์ทโฟนแท็บเล็ตครับอย่าลืมกด Subscribe ติดตามช่องดรอยแซนด้วยนะครับ